อาชีพการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะการเลี้ยงโคกระบือ มีอยู่ในสังคมไทยมาช้านาน เนื่องจากสังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรม มีการทำไร่ ทำนา ทำสวน จึงจำเป็นจะต้องเลี้ยงโคกระบือไว้เพื่อใช้แรงงาน ในการไถพรวนดินเพื่อการเพาะปลูก รวมทั้งใช้แรงงาน ในการลากขนล้อเลื่อน และเกวียน ซึ่งเป็นยานพาหนะ ใช้สัญจรไปมา และบรรทุกผลผลิตทางการเกษตรของคนไทยในสมัยก่อน ในปัจจุบันแม้สังคมไทยจะได้พัฒนาและปรับเปลี่ยนไปเป็นสังคมอุตสาหกรรมกึ่งเกษตรกรรม รวมทั้งได้มีการพัฒนาการด้านปศุสัตว์ เป็นการเลี้ยงแบบอุตสาหกรรมครบวงจร และมีการส่งออกเป็นปริมาณมากแล้วก็ตาม แต่ในชนบทของประเทศไทย ยังมีการเลี้ยงโคเนื้อกระจายอยู่ทั่วไป ในลักษณะการเลี้ยงของเกษตรกรรายย่อย ซึ่งจะพบเห็นกันอยู่ทั่วไป ตามหมู่บ้านทั่วทุกภาคของประเทศ แม้แต่ในเขตชานเมืองใหญ่ๆ ก็ยังมีการเลี้ยงโคของเกษตรกรรายย่อยอยู่โดยทั่วไปเช่นกัน การเลี้ยงโคของเกษตรกรรายย่อย มักจะมีการเลี้ยงกันตั้งแต่หนึ่งถึงสิบตัว และเลี้ยงกันเป็นกลุ่ม ส่วนใหญ่จะเป็นการเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ พอโคให้ลูกหลังจากหย่านมแล้วก็จะขายไป เพื่อจะได้มีรายได้เสริมเข้ามาในครัวเรือน บางรายก็จะซื้อโคมาเลี้ยงไว้ เป็นการขุนระยะสั้น พออ้วนท้วนสมบูรณ์ มีคนมาซื้อให้ราคาเป็นที่พอใจ ก็จะขายไป นอกจากนี้ผู้เลี้ยงยังจะได้มูลโคเป็นผลพลอยได้ เพื่อนำไปปรับปรุงบำรุงดินสำหรับการเพาะปลูกข้าวหรือพืชชนิดอื่นๆได้อีกด้วย การเลี้ยงโคเนื้อของเกษตรกรรายย่อย มักจะมีการจัดการอย่างง่ายๆ เช่น ทำคอกไว้ในบริเวณบ้าน มีการใช้วัสดุเหลือใช้ เช่นฟางข้าว เป็นอาหารหยาบในการเลี้ยงโค ส่วนใหญ่เกษตรกรจะให้อาหารหยาบในช่วงเช้าและช่วงเย็น ในช่วงเวลาตอนกลางวัน จะปล่อยไปเลี้ยงตามหัวไร่ปลายนา หรือทำเลเลี้ยงสัตว์สาธารณะใกล้หมู่บ้านเกษตรกรบางรายจะเกี่ยวหญ้าตามแหล่งต่างๆ เช่นตามไร่นา หรือหญ้าที่ปลูกไว้มาสำรองไว้ให้โคกินในตอนเย็น เมื่อต้อนกลับมาจากไร่นา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันสุธาทิพย์ผาสุขในรายการ Spring Report ในภูมิภาคอาเซียนประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเกษตรกรเลี้ยงวัวจำนวนมากและเป็นหนึ่งในประเทศที่มีตลาดการค้าขายวัวขนาดใหญ่แต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพบว่าวัวที่เคยมีอยู่ในประเทศกว่า สิบ ล้านตัวได้ลดจำนวนลงขณะที่ราคาการซื้อขายวัวตัวเป็นๆในตลาดค้าวัวก็เพิ่มสูงขึ้นจนส่งผลให้ผู้บริโภคต้องซื้อเนื้อวัวกินในราคาที่สูงขึ้นตามไปด้วย รวมเจาะลึกขั้นตอนกระบวนการปัญหาทั้งหมด รวมไปถึงทางออกที่จะทำให้วัวในประเทศลดจำนวนลงน้อยที่สุด เพื่อที่ผู้บริโภคจะได้ซื้อเนื้อกินในราคาที่ถูกลงตามไปด้วย ติดตามใน Spring Report คืนนี้ค่ะ ช่วงหลายปีที่ผ่านมาปริมาณวัวในประเทศไทยได้ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว จากเมื่อก่อนเคยมีวัวเป็นสิบล้านตัว แต่ภาพรวมในปัจจุบัน เหลือวัวในประเทศไม่เกินสี่ล้านตัว อาชีพเลี้ยงวัวเพื่อการค้า เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง คนไทยบางส่วน เริ่มหันมาจับอาชีพเลี้ยงวัวเพื่อขายสร้างรายได้จุนเจือครอบครัว การเลี้ยงวัวเลี้ยงแบบเป็นฝูง คือการเลี้ยงปล่อยให้วัวหากินตามป่าตามทุ่งนา ปล่อยให้มีการผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติ อำเภอเมืองตาก เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีเกษตรกรเลี้ยงวัวจำนวนมาก และเมื่อถึงระยะหนึ่ง เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวก็จะนำวัวออกไปขาย ให้กับพ่อค้าที่มาจากต่างจังหวัดหรือพ่อค้านายหน้าของต่างประเทศ โดยจะขายเหมายกฝูง หรือคัดขายเฉพาะวัวที่ได้ขนาดตามที่ตกลงกับพ่อค้า ทั้งนี้ก็เพื่อแลกกับเงินที่จะต้องนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยลักษณะแบบนี้ได้เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานจวบจนถึงปัจจุบัน ภาพไร่ทุ่งนาข้างทาง มักจะมีฝูงวัวยืนกินอาหารนอนพักผ่อนอยู่ตามไร่ทุ่ง แต่ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าภาพเหล่านี้ค่อนข้างบางตา ในอดีตเกษตรกรจะเลี้ยงวัวตัวผู้ขาย และเก็บวัวตัวเมียซึ่งเป็นแม่พันธุ์ไว้ แต่ในระยะหลัง วัวมีชีวิตมีราคาสูงมาก ประกอบกับการเลี้ยงวัวตัวเมีย ต้องใช้เวลาในการดูแล และได้รับผลตอบแทนช้า เมื่อเกษตรกรมีโอกาสจึงเริ่มขายวัวตัวเมีย สถานการณ์ราคาซื้อขายวัวมีชีวิต และราคาเนื้อวัวเพิ่มสูงขึ้น เกษตรกรหันมาเลี้ยงวัวเพื่อขาย โดยไม่เก็บแม่พันธุ์วัวเพื่อพัฒนาขยายสายพันธุ์ จึงเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญ ที่ทำให้จำนวนวัวในประเทศลดลงทุกๆปี
เกษตรกรที่เคยเลี้ยงวัวแม่พันธุ์เนื่องจากว่าการดูแลการจัดการต้องใช้เวลาผลตอบแทนใช้ช้าช้าก็เลยหันไปขายวัววัวฝูงวัวตัวเมียเนี่ยไปเลี้ยงวัวขุนซึ่งหมุนเร็วกว่าหมุนเร็วกว่าก็ประมาณสี่เดือนหกเดือนได้ขายปีหนึ่งได้สองสามรอบก็ก็มันเป็นเงินที่หมุนเร็ว
เลี้ยงขายขายอย่างเดียววัวแต่ว่าวัวมันจะเป็นแม่วัวลูกเกิดมามันจะมีมีตัวผู้กับตัวเมียส่วนใหญ่ตัวผู้เขาจะขายตัวเมียก็จะเอาไว้แต่มาเมื่อเมื่อไม่กี่ปีมานี้วัวราคาสูงมากก็เริ่มขายตัวเมียกัน
ข้อมูลสถานการณ์วัวจากศูนย์สารสนเทศกรมปศุสัตว์พบว่า ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา จำนวนวัวทั้งประเทศลดลงกว่า เก้าแสน ตัว เพราะถูกส่งขายไปนอกประเทศ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ข้อมูลการนำวัวมีชีวิตจากประเทศพม่าเข้ามาในประเทศไทย โดยผ่านทางด่านศุลกากรอำเภอแม่สอดพบว่า จำนวนการนำเข้าวัวมีชีวิต ได้ลดลงในทุกๆปี ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเทศไทยมีการนำวัวเข้าจำนวน เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ตัว คิดเป็นเงินมูลค่า สามร้อยห้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาท และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเทศไทยนำวัวเข้าจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ ตัว คิดเป็นเงินมูลค่า ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสน บาท ส่วนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศไทยนำวัวเข้าจำนวน แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ตัว คิดเป็นเงินมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ตามตารางข้อมูลการนำเข้าวัวควายจากประเทศพม่า ผ่านด่านศุลกากรอำเภอแม่สอด จะเห็นได้ว่าในระยะเวลา สิบ เดือน ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวนการนำเข้าวัวมีชีวิต ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งนี้เพราะประเทศพม่า มีการกำหนดมาตรการการส่งวัวมีชีวิตออกขายนอกประเทศ ขณะเดียวกัน เงินมูลค่าของวัวกลับเพิ่มมากขึ้นตามสภาวะการตลาด บริเวณพื้นที่เชื่อมต่อแพทย์ปศุสัตว์จังหวัดตากบอกว่า ปริมาณวัวในประเทศไทยลดจำนวนลงอย่างมาก โดยเฉพาะวัวตัวเมียซึ่งเป็นสายสืบพันธุ์ ปัจจุบันกรมปศุสัตว์ ได้สั่งห้ามส่งขายวัวตัวเมียออกนอกประเทศแล้ว
ครับปริมาณวัวตอนนี้ทั้งประเทศไทยจริงๆนะเมื่อก่อนมีเป็นสิบล้านตัวปัจจุบันก็เหลืออยู่ไม่เกินสี่ล้านตัวนะฮะแล้วก็เนื่องจากว่ามีการขายวัวไปเมื่อสมัยก่อนขายวัวตัวเมียออกไปนอกประเทศเยอะปัจจุบันกรมปศุสัตว์ก็ห้ามที่จะขายวัวแม่วัวตัวเมียออกนอกประเทศเรียบร้อยแล้วครับทางกรมปศุสัตว์พยายามที่จะหาแม่วัวทดแทนเพื่อที่จะให้โคเนื้อของประเทศไทยเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้น เราใช้ทั้งโครงการธนาคารโคกระบือ ใช้ทั้ง แม่วัวนมอะไรต่างๆเพื่อจะผลิตลูกวัวเนื้อให้ขึ้นเพิ่มเพิ่มปริมาณขึ้นให้ได้ทั้งแม่พันธุ์อะไรต่างๆขึ้นมานะครับจริงๆแล้ววัว ที่ ที่ตากเองเป็นเป็นแหล่งต้นน้ำอยู่แล้วแต่ว่า มีทั้งวัวนำเข้าชายแดนจากพม่า ก็อันนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนจริงๆไปจีนแต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าไปจีนเนี่ย เนื้อปริมาณเนื้อต่างๆเนี่ยไปแล้วน้ำหนักมันลดเยอะ ทางจีนก็ได้เปลี่ยนแนวแนวแนวใหม่นี่ก็ว่าให้มีการ มีการขุนขุนโคอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกรอบประมาณสี่เดือนแล้วค่อยไปก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นปัจจุบันวัว ที่แม่สอดเองต่างๆเองก็จะลงไปทางทางกาญจนบุรีเพชรบุรีมาก นะฮะแล้วค่อยส่งขึ้นไปจีนอีกหนึ่งรอบ
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของสถานการณ์วัวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งได้ลดจำนวนลงเป็นอย่างมาก ต้องบอกว่าตอนนี้เรายังมีเวลาแล้วก็มีโอกาส หากเพียงแค่เกษตรกรปรับเปลี่ยนความคิด แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงดู โดยหันมาใส่ใจในเรื่องของวัวแม่พันธุ์เพิ่มมากขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องได้รับการส่งเสริมโดยทันที
นะครับ
อ่าบราห์มันลูกผสม
เริ่ม
ครับเป็นบราห์มันลูกผสมอ่า ถ้าสนใจก็มาดูได้
ราคาตัวเท่าไหร่ครับ
อ่ามันมันดูแท้แต่สภาพนะ แต่แต่และและตัวไม่ไม่เหมือนกันก็ก็สนใจก็มาดูได้ก็เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้ก็ได้
บอกเลยครับ
อ่าศูนย์แปดเจ็ด หกศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์แปด ที่อยู่ก็สี่สิบหกหมู่หนึ่งตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ครับมาเป็นสายพันธุ์ของ เอส เค ก็มีอะไรก็ถามนะถามได้เลยนะสภาพนะครับแต่ละตัวไม่เหมือนกันมีเล็กมีใหญ่
ผสมเองไหม
ผสมเอง มีมีหลักฐานการการผสม มีพวกใบเสร็จอะไรพวกเนี้ย
ตัวหนึ่งผสมพันธุ์ได้ประมาณ กี่ครั้ง
ก็ รวมๆที่ได้ข้อมูลมาสิบเจ็ดครั้ง
เจ็ดครั้ง
เฉพาะเฉพาะแม่แม่งัวนะ
อายุอ่าอายุอะไรนะเหมาะการผสมพันธุ์ประมาณ
ก็สองปีขึ้นไป ผสมครั้งก็ประมาณแปดร้อยน้ำเชื้อธรรมดา
ถ้าสมมติตัวเมียใช่ไหมมีอ่าสามารถมีลูกได้กี่
ก็น่าน่าสิบเจ็ดครั้งนี่แหละ
เจ็ดครั้งโอ้
ถ้าดูแลดีๆนะได้ถึงสิบเจ็ดครั้ง
ใช่ได้
อะไรอีกไหม
เดี๋ยวข้อไม่มี
ปัญหาล่ะครับในการเลี้ยง
ปัญหาก็ไม่มีละมีเรื่องตลาดนิดหน่อย
อาหารไอ อาหาร
อาหารไม่ต้องอะไรแต่คือคือคือเน้นการประหยัดต้นทุน <laughs> มีใช้เวลาเลี้ยงอย่างเดียว
วันหนึ่งกิ อาหารกี่ครั้ง
ก็เช้าเย็นเลี้ยงเช้าเย็นกลางวันก็เข้าร่ม แต่อันนี้เลี้ยงเลี้ยงตามชาวบ้านไงถ้าถ้าเป็นพวก ฟาร์มก็อีกระบบหนึ่ง อันนี้คือการประหยัดต้นทุนก็คือเลี้ยงเช้าเลี้ยงเย็นกินหญ้าอย่างเดียว
ก่อนกับเดี๋ยวนี้
อ่าเดี๋ยวนี้ การเลี้ยงลำบากขึ้นนิดนึงเพราะว่าพื้นที่น้อยลง ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นพื้นที่ทางการเกษตรพื้นที่เลี้ยงสัตว์จะน้อยลง ปริมาณก็ อาจจะลดลงเพราะว่าคนรุ่นใหม่ไม่สานต่อ
ครับ
คือคือมีมีคนรุ่นเก่าหมดวาระก็คนรุ่นใหม่ก็ไม่สานต่อ การเลี้ยงก็เหมือนเดิม
แต่ไม่มีหมด
ไม่หมดหมดไม่หมด ที่ราคาที่แพงก็เพราะว่าปริมาณมันลดน้อยลงไป
ทำข้อมูลเกี่ยวกับโคอยู่ ก็เลยอยากอยากทราบว่าโครงการนี้เป็นมายังไงอะ
อ่าโครงการนี้นะครับที่ ก่อน หน้านี้ที่ในหลวงไปเสด็จไปที่แถวปราจีนบุรีนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองที่ไป เยี่ยมเกษตรกรเขาก็ไปคุยกับเกษตรกรว่า ข้าวเกษตรกรเนี่ยพอทำเสร็จปุ๊บมา มีเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยเกษตรกรเขาก็บอกว่าต้องเอาข้าวนี้ไปขายชำระค่าโคค่าอะไรที่ต้องเช่ารายจ่ายอะไรมันเยอะไงเพราะรายได้กับรายจ่ายเนี่ยมันไม่ค่อยสมดุลกัน ในหลวงก็ถามว่าทำไมเพราะอะไรก็ต้องไปเสียค่าไปเช่าโคกระบือเขา เขาก็เลยในหลวงก็เลยตั้งคิดว่าจะตั้งธนาคารโครงการโคกระบือขึ้นมา อ่าให้เป็นประโยชน์ก็คือไม่ต้องไปเสียค่าเช่าโคให้กับนายทุนก็คือมายืมโคกระบือโครงการหลวงนี่ไปเลี้ยง อ่ามันจะใช้แรงงานใช้ แล้วก็ได้ช่วยชีวิตสัตว์ให้รอดพ้นจากความตายจากโรงฆ่าสัตว์ด้วย อ่าก็คือได้บุญทั้งสอง
คือไถ่นี้เกษตรกรต้องเอาคืนไหมคะหรือว่า
ก็ มันจะมีสัญญาให้ยืมห้าปีนะครับ พอเราถ่ายปุ๊บตัวนี้อย่างที่เขาถ่ายนี่ไป เขาจะมอบเข้าโครงการหลวง
ค่ะ
โครงการหลวงก็เกษตรกรที่จะรับโคกระบือไปเลี้ยงเนี่ยต้องมี ต้องเป็น อายุยี่สิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีฐานะยากจนจริงผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอต้องรับรองให้ว่าเอาไปทำงานเกษตรจริง
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงดูปุ๊บ ตัวแรกเนี่ยเขาก็ต้องคืนให้โครงการหลวงลูกของมันนะ
ค่ะลูก
อ่าเพื่อจะให้เกษตรกรคนอื่นต่อไปถ้าเลี้ยงครบ
เอาลูกมาคืน ต้องเอาลูกมาคืน
ครับ ต้องลูกมาคืนก็คือเป็นการให้ยืมไปเลี้ยงไม่ได้เป็นการยกให้ไปฟรีๆเลย
อ๋อ ค่ะ
พอลูกมาคืนปุ๊บเกษตรกร คนต่อไปก็ได้ลูกไปเลี้ยงอีก อ่าหลังจากนั้นแม่มันถ้าครบห้าปีปุ๊บเลี้ยงไม่ตายไม่เจ็บไม่อะไรเขาก็จะยกให้เกษตรกรไปเลย
อ๋อ
ครับ
แล้ววัวที่มาเนี่ยค่ะมาจากที่ไหนคะ
มันมาทั่วไปครับก็คือ บางที อ่าพ่อค้าตลาดนัดโคกระบือเนี่ยเขาจะไปหาซื้อมา
อ๋อไปซื้อมาจากตลาดนัด
อย่างเขาซื้อมาครับ มันก็มีทั้งตัวผู้ตัวเมียตัวเล็กตัวใหญ่แต่ว่าจะมีหมอโครงการปศุสัตว์เนี่ยเขาจะ หมอโครงการธนาคารโคกระบือเนี่ยเขาจะไปดูว่าตัวไหนมีอนาคตเป็นแม่พันธุ์ได้
ค่ะ ค่ะ
เอาไปแล้วไม่เป็นภาระให้เกษตรกร
ค่ะ
อ่าไม่เล็กเกินไป ไม่แก่เกินไปถ้าเกิดตัวเล็กเกินไปก็ มันจะทำงานยังไม่ได้
ใช้งานยังไม่ได้
ถ้าแก่เกินไปถ้าแก่เกินไปก็ไปป่วย
ค่ะ
ไปเป็นภาระให้เกษตรกร มันจะมีสัญญาห้ามค้าห้ามขายเนี่ยถ้ามันไปป่วยปุ๊บเนี่ยเกษตรกรก็ทำอะไรไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็เป็นภาระ อ่าก็ต้องเอาเอาอายุสองถึงสี่ปีขึ้นไปกำลังกำลังเป็นวัยรุ่นกำลังเริ่มเป็นสาว สามารถไปอยู่ตกไข่ไปอยู่เกษตรกรแล้วตกไข่ได้สามารถตั้งท้องได้ อ่ามันก็จะ
ก็เหมือนว่าเอาไปให้เกษตรกรยืมใช้แล้วก็เหมือนว่ามันวนกันมาใช่ไหมวนกลับมาให้คนอื่นต่อเรื่อยๆ
ครับ ครับใช่ครับอย่างอย่างพอถ่ายตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ยเราช่วยชีวิตไปตัวหนึ่ง
คือสุด
เกษตรกรได้รับตอนนี้ หนึ่งคนหนึ่งคนใช่ไหมครับต่อไปก็น้องเขาก็ ก็จะช่วยอีกคนหนึ่งอ่าเป็นสองตัว
ออกออกแม่ อ๋อแล้วเนี่ยค่ะพอเขามาไถ่แล้วแล้วโคเนี่ยจะไปที่ไหนต่อคะ
ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ ของกรมปศุสัตว์จะรับไป
จะรับไป
ครับรับไปไปดูแลแต่ว่าเราจะดูแลโดยบริษัทบางกอกฟาร์มเนี่ยแหละเขาจะ เอาค่าใช้จ่ายค่าอาหารค่ายาค่าอะไรเขาจะดูแลให้ ก็คือ
อ๋อค่ะ
พอถ่ายชีวิตนี้ตัวนี้ปุ๊บเขาจะมีรหัสทุกตัวเขาก็จะตัดบัญชีออก
อ๋อ
ตัดบัญชีออกตัวนี้ได้ถ่ายชีวิตไปแล้วแล้วส่งไปที่นครปฐมก็จะมี
ไม่
ก็จะมีที่นั่นก็จะมีที่กักสัตว์ตามกฎหมายก็ต้องก่อนเคลื่อนย้ายไปที่ไหนอะต้องกักสัตว์อย่างน้อย
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าเป็นโรคป่วยอะไรเนี่ยเขาจะแสดงออกภายใน ยี่สิบเอ็ด วันแล้วเราสามารถรักษาได้ แล้วก็เคลื่อนย้าย
ก่อนที่จะส่งไปให้เกษตรกร
ครับก่อนที่จะส่งให้เกษตรกร
แล้ว แล้วตัดบัญชีนี่คือบัญชีจากโรงฆ่าสัตว์หรือว่าบัญชีอ๋อ
บัญชีจากโรงฆ่าสัตว์นี่แหละครับที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาเขาจะมีประวัติทุกตัว
อ๋อค่ะที่เขาจะมีตัวเลขทุกตัวเลยใช่ไหมคะ
ในคอมพิวเตอร์ก็จะมีว่า ครับมีทุกตัวว่าตัวนี้ฉีดยาอะไรไปมั่งครั้งต่อไปเมื่อไหร่
อ๋อค่ะ
เคยมีลูกไหมอะไรเงี้ยเวลาไปอยู่กับเกษตรกรเขาจะได้จัดการต่อเป็นการจัดการอ่า
อ๋อ อืม
ครับ
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณที่ให้ข้อมูลค่ะ
ครับผมถ้าเกิดสนใจอยากจะได้โคกระบือไปเลี้ยงก็ไปลงชื่อที่อำเภอก็ได้
ตัวตัวละเท่าไหร่
อันนี้ที่เขาถ่ายกันเนี่ยสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
อืม
ก็จะรวมค่าอาหารค่ายาค่าดูแลระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน อ่าแต่ราคาเนื้อแล้วจริงอ่ะไม่ถึงนี่หรอกเขาจะรวมค่ารถด้วยก็บางทีส่งถึงเชียงใหม่บางทีส่งใกล้ๆอะไรเงี้ยเขาก็เฉลี่ยกันไป
แล้วแต่เกษตรกรที่ต้องการเขาก็จะส่งตามนั้นเนาะ
ครับ ครับผมก็จะตามคิวมา
อ๋อค่ะ
เกษตรกรที่จะรับนี่ก็ต้องจนจริง
อ่าเกษตรกรที่จะรับนี่เขาเขาต้องไปลงทะเบียนเที่ยม
มีอาชีพเกษตรกร ครับลงชื่อที่อำเภอครับ
อ๋อเพื่อที่จะรับ
จะมีปศุสัตว์อำเภอที่นั่นรับเรื่อง อ่าสมมติว่านายกอยากได้โคธนาคารโคกระบือไปเลี้ยง
อ๋อค่ะ ค่ะ
มีวัตถุประสงค์เพื่อไปทำไร่ไถนาทำอะไรเงี้ยก็ลงชื่อไว้พอในปศุสัตว์อำเภอก็จะเขาจะจะประสานงานให้กับโครงการหลวง อ่าเขาก็จะเอาโคกระบือไปส่งให้นายก ถึงที่อำเภอ นายกก็มีหน้าที่มารับแล้วก็ทำสัญญา
มารับ
อ่ามาทำสัญญา แค่นั้นเอง
<laughs> อันนี้ก็คือเอาไปเลี้ยงก็คือเอาไปใช้งานห้ามฆ่าห้ามอะไรคะ
ห้ามฆ่าห้ามขายครับ
คือเหมือนลูกก็เอาคืนมา
ถ้าตายถ้าป่วยถ้าอะไรก็ต้องแจ้งบริษัทอำเภอให้ไปดูแล
อ๋อ
เพราะว่าเป็นวัวโครงการหลวงเป็นการให้ยืมไปเลี้ยง ไม่ได้เป็นการยกให้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดที่เขามาไถ่ชีวิตตามวัดตามอะไรเงี้ย อาจหลวงพ่ออาจจะยกให้
ให้คน
คนนั้นคนนี้ไปเลยอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ก็คือมันคนละอย่างใช่ไหมคะ
ไม่ได้ผ่านโครงการหลวง คนละอย่างกัน
อ๋อคือไทยที่วัดนี่ก็คือ
ก็อ่าพอ
เราก็ไม่รู้อีกว่าเขาไปฆ่าหรือไปอะไรต่อใช่ไหม
ก็ก็ยกให้เขาไปเลยมันไม่มีคนติดตามไม่มีอะไรฮะแต่เขาก็ทำเขาก็ทำบุญก็ดีมันก็ถูกต้องแล้ว
ให้เขาไปเลย อืมแต่อันนี้มีติดตามตลอดเนาะ อ่าค่ะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับผม